What? What? อะไรนะคำนี้นะคะพี่โบเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะคะใช้กันอยู่แทบทุกวันเลยใช่ไหมคะเวลาที่มีคนพูดอะไรกับเราแล้วเราเนี่ยฟังไม่ถนัดนะคะเราก็จะถามคนคนนั้นกลับไปว่าอะไรนะคะใช่ไหมเอ่ยทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปลตรงตัวเลยเนาะใช้คำว่า what เนาะเวลาฝรั่งหรือชาวต่างชาติพูดอะไรมานะคะแล้วเราได้ยินไม่ชัดเราพูดกลับไปว่า what อย่างนี้นะคะ ใช้กับเพื่อนใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์นะที่น้องๆกำลังสัมภาษณ์งานหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะในการทำงานกับฝรั่งนะคะเจ้านายเนาะ การที่ใช้คำว่า what เนี่ยมันก็จะอาจทำให้ฟังดูแล้วเนี่ยห้วนจนเกินไปนะคะไม่สุภาพ อันนี้เนี่ยพี่โบเกิดกับตัวพี่โบเองเลยจริงๆนะคะพอเรามาอยู่ในสังคมฝรั่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยได้ฟังเขาทุกวันนะพี่โบไม่เคยได้ยินฝรั่งคนไหนนะในที่ทำงานนะคะพูดคำว่า what กลับมาใส่พี่โบเลยเวลาที่พี่โบพูดแล้วเขาไม่เข้าใจเนาะแล้วเขาใช้คำว่าอะไรล่ะ นะคะง่ายๆมากเลยนะคะ I beg your pardon ลองอีกทีนะคะ I beg your pardon ประโยคนี้นะคะเป็นประโยคที่สุภาพนะคะสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะใช้กับเพื่อนหรือใช้ในการทำงานหรือใช้ในระหว่างสัมภาษณ์งานได้ทั้งหมดเลยนะคะหรือถ้าจะเอาสั้นๆก็ได้เลยนะคะโดยพูดว่า pardon pardon นะคะลองพูดตามดูนะคะ ประโยคแรกอีกรอบนะคะ I beg your pardon นะคะเอาสั้นๆนะคะก็ pardon หรือไม่ก็อีกอันนึงก็ pardon me วันนี้นะคะก็ฝากไว้ให้น้องๆเอาคำนี้ไปลองฝึกใช้กันนะคะภาษาอังกฤษของเราจะได้ฟังดูสละสลวยนะคะแล้วก็ไม่ห้วนจนฝรั่งตกกระจายนะคะวันนี้พี่โบก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ